ค่ะพี่พี่ที่พี่พี่เพื่อนๆนะคะ น้องแทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะช่วงนี้นะคะ แต่ว่าทุกท่านแข็งแรงมากแข็งแรงมากอ๋อมีน้องอยู่ค่ะโอเคค่ะนะคะ ลืมตัวอยากเป็นน้องบ้าง ตอนนี้ไม่มีใครเรียกน้องเลยนะคะ ก็ <laughs> ยินดีนะคะ ก็ตอนแรกคือไม่แน่ใจว่าจะได้มาหรือเปล่านะคะพอดีน้องพบชวนไว้ก็เลยว่างก็เลยวันนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นกรุงเทพพอดีก็เลยบอกแล้วว่ามาก่อนนะคะ ก็สัญญาแล้วว่าจะมาก็มานะคะก็ ยินดีกับทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งที่คือวันนั้นเอาเล่านิดนึงนะคะเขาทำไมบางท่านอาจจะคิดว่าทำไมช่วงนี้น้ำท่วม คนเดือดร้อนเยอะ แล้วทำไมเราไปพูดเรื่องกีฬานะคะ หลายท่านอาจจะสงสัย คือที่มาที่ไปก็คือเขาแต่ละหน่วยงานเขาจะมารายงานผลงานของเขา ต่อวุฒิสภานะคะเป็นงานไปนะคะเขารายงานในของปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งของการกีฬาตั้งแต่ปี 60 เขาก็ยังไม่ได้มารายงานตัวไม่ได้มารายงานงานเกี่ยวกับของการกีฬากองทุนการกีฬาแห่งชาตินะคะ ตั้งแต่ 60 ถ้าท่านเห็นในคลิปจะเห็นว่า 60 61 63 64 นะคะไม่ได้รายงานเลย ก็เพิ่งมารายงานตอนนั้น เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสที่จะพูดในเรื่องเกี่ยวกับการกีฬาก็ในช่วงที่เขามารายงานผลงานต่อกองทุนการกีฬาแห่งชาตินะคะ เพราะฉะนั้นวันนั้นไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะ คือเขาแจ้งมาแล้วว่าจะมีกี่หน่วยงานบ้าง แต่เราไม่ทราบว่าหน่วยงานต่างๆ แต่ก็อย่างน้อยๆก็ได้สุขภาพ เราเห็นว่าสุขภาพทุกท่านไม่มีผู้ใหญ่ หรือว่านักกีฬาของเราเป็นลมเลยนะคะ เราแทบจะไม่ต้องเอา รถพยาบาลด้วยซ้ำในการที่จะมาที่นี่ ถ้าเห็นบ้างก็โดนอะไรใช่ไหมคะ โดนลูกค่ะ โดนลูกใช่ค่ะแสดงค่ะ ไม่แก้ค่ะ ไม่แก้ค่ะ รัฐธรรมนูญไม่ใช่ประเด็นค่ะโอเค
ครับขอขอบคุณท่านสวอารีบรรจงธุรการอย่างยิ่งครับ ครับโอเคครับพวกเราเป็นความภาคภูมิใจของชาววูดบอลภาคใต้ ที่ท่านอภิปรายนั้น มีพวกเราได้ส่งไปถึงสมาคมวูดบอลแห่งประเทศไทยรู้สึกก็ขอบคุณท่านสวอย่างยิ่ง ครับพี่น้องครับก็ตรงเหมือนท่านสวว่าร่างกายเราแข็งแรงก็ไม่เป็นโรคภัยก็ทำให้พัฒนาประเทศชาติได้สุขภาพสุดที่สดใสย่อมอยู่ในเรือนกายที่แข็งแรง Sound mind in sound body ขอขอบคุณท่านสวอีกครั้งครับ
ขนาดไหน แตกต่างจากฉัน
โปรดเป็นกำลังใจโปรดเป็นกำลังใจเข้าไม่เข้า
เหมาะกับเธอก็เขานั้นคู่ควร
ไม่วางครับจริงๆเพื่อรถเตอ
ทั้งหมดใจ ก็ยังรักเธอเสมอ
ไม่เคยยิงมานานแล้ว
และเข้าใจ เมื่อเธอเจอทางที่ดี ไม่อยากจะฉุดรั้ง เธอ ดูแลรักเขาให้
วันนี้
ดี
ทะเลอ่าวไทยดีไปแล้วตอนนี้อันดามันจะดี
อยู่กับเขาไป ให้นานนานมีเพียงเท่านี้
ซ่องเล่ซ่องเล่
จะใช้เป็นคำส่งท้าย
ซ่องเล่
ดูแลรักเขาให้ดี และจากนี้ไปเรื่องนี้จะจบ ตัดใจเสียทีเธอได้คนดี ก็หมดเวลา ฉัน
เพื่อนชวนมาถ่ายรูปกันไม่เป็นไร
ตั้งแต่นี้ ฉันขอลาก่อน
ได้รถไฟเครื่องบินเลยตรงนี้ ได้ นี่รถไฟเครื่องบินด้วยเครื่องบินด้วย เราก็บินครับใช้